ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านด้วยครับผม พบกับผม Channel QXD กันอีกเช่นเคยนะ ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่งนะ ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวตัวละครอีกแล้วนะฮะ ซึ่งตัวละครนี้เป็นตัว The Best มากที่สุดใน patch นี้นะครับผม นั่นก็คือเอเรนเยเกอร์นั่นเองนะ มาจากเรื่อง Attack on Titan นะฮะ ซึ่งตามธรรมเนียมของเราเราจะมาพูดประวัติคร่าวๆของเขากันก่อนนะฮะ ซึ่งเอเรนเยเกอร์ เป็นชาวเอเดียนะที่อาศัยอยู่ชั้น นอกอ่าชั้นกำแพงชั้นนอกสุด ที่ชื่อว่าวอลมาเรีย คือกำแพงมันจะมีทั้งหมดสามชั้น ถ้าใครเคยดูภาคแรกนะ นั่นแหละครับ แล้วสิ่งที่เอเรนอยากจะฆ่าไททันล้างบางไททันมากที่สุดก็คือการที่ไททันได้ฆ่าแม่ของเขาต่อหน้าต่อตากันเลยนะฮะ แล้วทำให้เอเรนตัดสินใจมุ่งมั่นที่จะเข้าทีมหน่วยสำรวจเพื่อไปสำรวจนอกกำแพงที่มีไททันอยู่เป็นหลาย ๆ ตัว นะฮะซึ่งถ้าใครอยากจะติดตามนะ อยากใครอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงต่อไปก็ไปดูอนิเมะ Attack on Titan ได้เลยนะฮะ ซึ่งผมรีวิวอ่าคลิปคลิปก่อนๆหน้านี้ผมก็รีวิวหลาย ๆ ตัวใน Attack on Titan ไปแล้ว ใครยังไม่ดูก็ไปดูกันด้วยนะฮะ คลิปคลิปนี้อยู่ขวาบนนะฮะ ก็อย่าไปรอช้ากันเลยนะผม ไปลุยกันเลยครับผม วู้
สะบั้นคอมันเลย เพตรา รีบเปลี่ยนท่าเคลื่อนไหวเร็ว เพตราเร็วเข้า ไปลงนรกซะ ทำไม ใบมีดถึงฟันไม่เข้า
ฉันจะ ฉันจะ ฆ่าแก แต่ฉันน่ะ เลือกไปแล้วนี่นา เส้นทางที่ฉันเลือก ทำให้ทุกคนตาย เป็นเพราะเรา ทุกคนถึงได้ แต่ว่า เรื่องทั้งหมดเนี่ย มันเป็นความผิดของแก รอให้มือของฉันคืนสภาพก่อนเถอะ ฉันจะกินแก
ก็กลับมากันต่อนะครับ จากที่ตัดภาพไปเมื่อกี้นะ เป็นยังไงกันบ้างนะผม รู้สึกยังไงกันบ้างนะผมอ่ะเราจะมารีวิวตัวละครของเอเรนนะ ซึ่งก็น่าจะรู้อยู่แล้วว่าเอเรนจะรู้สึกไงเมื่อเพื่อนหรือว่า ครอบครัวของเขาถูกฆ่าโดยไททันนะครับผม แต่ผมบอกไว้ก่อนนะว่า อ่าเอเรนในเวอร์ชันเนี้ย มันค่อนข้างที่จะไม่เหมือนภาคแรกนะ เพราะว่าอันนี้คือตั้งแต่ภาคสี่ ใช่ตั้งแต่ภาคสี่เลย อันนี้เป็นเอเลนหกดาวนะ ผมขอย้ำนะเอเลนหกดาว ถ้าเป็นห้าดาวจะเป็นอีกตัวหนึ่งนะ แต่ว่าผมไม่ผมทำแค่หกดาวก่อนนะห้าดาวเดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะผม มาลงกันเลยนะ
Wow.
ซึ่งตัวละคร ใส่ชุดดำมันค่อนข้างไอ้นี่นะ ก็เหมือนภาคภาคสี่เลย ผมไม่ค่อยผมยังดูไม่ถึงเอาจริงๆผมยังดูไม่ถึง ถ้าสำหรับใครเพื่อนๆคนไหนที่ ที่ยังไม่ดูเหมือนผมก็ <laughs> ฝากคอมเมนต์ด้วยนะว่าดูถึงตอนไหนกันแล้วอ่าก็ พลังโจมตีเริ่มต้นอยู่ที่ หกพันสองร้อยยี่สิบแปด อันนี้อัพไปหกสิบสามนะ เลเวลหกสิบสามแล้ว วิในการโจมตี เจ็ดจุดเจ็ดห้า ระยะการโจมตีอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า นะ ยังเป็น เอ โอ อี เหมือนเดิมนะ ส่วนใหญ่จะเป็นหลังๆเนี่ยตัวละครอ่ะ ที่เป็นที่แบบ beta หน่อยอ่ะจะเป็น เอ โอ อี ซะส่วนใหญ่ เราไปดู skill ท่าทางกันนะครับว่ามันจะเป็นอย่างไรครับผมอ้าวมาแล้วนะเนี่ย อุ้ยโคตรเท่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้เป็นคือเป็นไททันจู่โจมนะ โอ้โห แหลกด้วย โอ้โหโคตร โอ้โหโคตรเท่เลยอ่ะ มันเท่มากอ่ะ ดูดิ แปลงร่างเป็นไททันแล้ว แล้วก็ทุบพื้นนะ อึ้ง แต่แต่แต่ในนี้มันดูน่ากลัวไปหน่อย <laughs> เอาจริงผมผมรู้สึกว่าดูดิดูหน้าดิน่ากลัวมากเลย ก็ในในการอัปเกรดครั้งแรกไม่ไม่มันไม่น่าจะมีอะไรนะผม ไปดู การอัพครั้งต่อไปเลยฮะ การอัพครั้งต่อไปใช้เงิน สี่พัน บวก damage เฉยๆนะ บวก damage ที่ หมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด นะผม อัพไปเลยนะผมอ่าอันนี้อัพแล้วนะ อันนี้อัพแล้วนะ อันนี้เป็นอ่า ตอนนี้ damage อยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อยแปดสิบ เอ้ยเออแปดสิบหก ต่อไปเราไปดูการอัพครั้งต่อไปนะ การอัพครั้งต่อไปอยู่ที่ สี่พัน นะฮะ ยังไม่บวกอะไรเลยตอนนี้ กะวิการโจมตีระยะยังเท่าเดิมอยู่นะฮะ กดอัพไปเลย ซึ่ง skill ท่าทางของ แอนิเมชันของเอเลนยังไม่เปลี่ยนนะ ยังเหมือนเดิมนะ ก็คือการแปลงร่างและ เป็นไททันแล้วก็ทุบพื้นเหมือนเดิมนะฮะ ก็ตอนนี้ damage อยู่ที่ สามห หมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ นะฮะ ถามว่าใช้ช่วงแรกใช้เงินเยอะไหมมันก็ใช้เงินเยอะแล้วเออผมลืมบอกว่าลง หนึ่งพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ซึ่งเป็นตัวคือ คือผมจะพูดอย่างนี้ไว้ก่อนว่าตัวนี้มันไม่ได้เน้นการโจมตีเท่าไหร่นะฮะเรามาดูกันที่ว่ามันเก่งเพราะอะไรนะอ่ะเรามาดูการอัพครั้งต่อไปกันเลยดีกว่านะการอัพครั้งต่อไปใช้เงิน สี่พัน นะครับแล้วบวก damage อีก หมื่นสองพันห้าร้อยห้าสิบห้า นะและ skill ชื่อ Spike Attack นะผม เป็น skill แอนิเมชันใหม่เราลองกดไปเลยนะครับผมว่ามันจะเป็นอย่างไรนะแอนิเมชันเป็นอย่างไรครับผม คืออะไรอ่ะ เฮ้ยเอ้ยมาแล้วโอ้โหอะไรอ่ะ มันเหมือนเรียกอะไรออกมาจากพื้นน่ะ โอ้โคตรเท่โคตรเท่เลยนะผมเหมือนมีอะไรออกมาจากพื้นด้วยอ่ะ คือกระทืบพื้นปุ๊บแล้วมีอะไรหอกอะไรออกมาเห็นปะมันมีอะไรออกมาด้วยโหโคตรเท่เลยตอนนี้ damage มันอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเจ็ดร้อยสิบห้า นะครับผม มาเราไปดูขั้นต่อไปอย่าเพิ่งเสียเวลาเลยเรากดเรากดการอัปเกรดขั้นต่อไปเลยครับผมใช้เงินทั้งหมด สี่พันสองร้อยห้าสิบ บวก damage อีก หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสาม นะฮะกดไปเลยครับผมเรามาดูกันต่อนะ damage ตอนนี้ของเอเรนอยู่ที่ ห้าหมื่นหกพันสามร้อยสิบเก้า นะ ค่อนข้างถามว่าดีไหมผมว่าดีอยู่นะแต่ใช้เงินแพงอยู่นะแพงมากด้วย เรามาดูการอัพครั้งต่อไปนะการอัพครั้งต่อไป คราวนี้จะพิเศษหน่อยนะฮะบวกระยะอีกบวกห้านะฮะ ก่อนหน้านี้คือไม่บวกเลยแต่ตอนนี้คือมาบวกแล้วมาบวกห้าแล้ว แล้วใช้เงินทั้งหมด สี่พันห้าร้อย บวก damage หนึ่งหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบหก ซึ่งมีแอนิเมชันใหม่อีกแล้วท่าทางใหม่ชื่อ Giant Spike นะผม ไปดูกันเลยครับผมว่าเป็นอย่างไร อ่ะเราจะเลยเราจะลองอัพไปเลยครับผมอัพไปเลย อุ้ย สังเกตได้ว่า skill วงใหญ่ขึ้นเหมือนจะมีแอนิเมชันใหม่มานะไหนดูดิ เฮ้ย โอ้โห โอ้โหจากเมื่อกี้ที่มันกระทืบพื้นเป็นวงเล็กๆนะอันนี้วงแบบดูดิ เอ โอ อี โคตรกว้าง กว้างมากผมพูดเลยว่ากว้างมากๆอันนี้ผมแบบผมแบบขยายสุดแล้วนะ นี่คือกว้างมากๆเลยนะคือมอนแทบแบบเดินผ่านลำบากอ่ะจริงๆเราไปดูกันอีกรอบนึงนะครับว่าเป็นอย่างไร ดูดิโอ้โหโคตรเท่เลยนะฮะ เนี่ยบอกเลยถ้าถ้ามีมอนอ่า ถ้ามี monster สูงใหญ่ๆมานะไม่ขนามือเอเรนผู้นี้เลยนะ ดูดิวงโคตรกว้าง สมกับเป็นตัว The Best จริงๆนะของ patch patch นี้ใครใครต้องการ มาเราไปดู damage นะฮะตอนนี้ damage อยู่ที่ หกหมื่ หมื่นแปดพันเก้าร้อยห้าสิบห้า นะ แล้วก็ระยะตอนนี้ระยะการโจมตีอยู่ที่ เก้าสิบ วินาทีในการโจมตียังไม่เพิ่มนะ ยังไม่เพิ่มเลย ต่อไปเราไปดูการอัพต่อไปนะ การอัพต่อไปอยู่ที่ ห้าพัน นะ ใช้เงินทั้งหมด ห้าพัน บวก damage หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยสิบเจ็ด นะ ลองกดไปเลยนะผมตอนนี้จะสังเกตได้ว่าตอนนี้ใกล้จะขึ้นหมื่นละ จะสังเกตได้ว่าตอนนี้ damage มันใกล้จะแสนหนึ่งแล้วนะครับผม ก็เราอย่าไปเสียเวลานะ เราไปอัพ ต่อไปว่าจะเป็นอย่างไรครับผม เราเรามาดูการอัปเกรดครั้งต่อไปนะ การอัปเกรดครั้งต่อไปใช้เงิน หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อยหกสิบ นะฮะ แล้วก็มี skill ใหม่ด้วย skill The The Mask ครับผม ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะ ใช้เงิน ห้าพัน อัพไปเลยนะ ว่า skill มันแอนิเมชันเป็นอย่างไรนะ อุ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อ skill ยังไม่เปลี่ยน อุ้ย แต่มันมี มันมีออร่าสีดำด้วย มันหมายความว่าอย่างไรอะ เอ๊ะแต่ผมเพิ่งแต่ผมสังเกตนะมันมีไอ้ตรงนี้ด้วยตรงนี้คืออะไรอะ น่าจะเป็นอันนี้เป็น skill เจ็ดตัวผมลองกดดู เอ๊ะ ไหนกดละกดละอันนี้ผมผมกดละ ทำอะไรอ่ะ ก็ไม่เห็นจะทำอะไรเลยอ่ะ กดแล้วมันไม่ได้อะไร คือตอนนี้กดผมกดไปแล้วนะโหแล้ว cooldown โคตรนาน อ่าจากเมื่อกี้นะถ้าใครสงสัยว่าเอ้ยทำไมทำไมมัน The Mask กดแล้วมันไม่มันไม่มีอะไรนะฮะเพราะว่าคุณพลาดอย่างหนึ่งนะเพราะว่า ผมจะพูดอย่างนี้ในเนื้อเรื่องในเรื่องของภาคสี่นะฮะก็คือ การที่เอเลนจะใช้ skill นี้ได้ต้องมี ต้องมีซีเยเกอร์ซึ่งเป็นพี่ชายของ เอเลนนะก็คือตัวตัวนี้นะผม ทำไมต้องทำไมต้องเป็นทำไมตัวนี้ทำไมต้องเป็นตัวนี้แล้วทำไมทำไมต้องมีมีตัวนี้ถึงจะใช้ skill ได้เพราะว่าตัวนี้เป็นเชื้อสายของราชวงศ์นะถ้าใคร ถ้าใครอยากจะรู้เรื่องมากกว่านี้ก็ไปติดตามดูกันต่อนะผมมา เราจะลงไปเลยนะต้องลงข้างๆนะผมต้องพูดอย่างนี้เลยว่าต้องลงข้างๆใกล้ๆใกล้ๆชิดนะแนบเนื้อเลยนี่ปุ๊บ เราจะมาดูกันที่ว่ามันจะเป็น skill อย่างไรฮะตอนนี้ทุกตัวก็พร้อมกันแล้วนะพร้อมที่จะบรรเลงสีสันแล้วครับผม บังหน้าจอด้วย อะไรเนี่ย อ่าเราจะมาลองใช้ skill The Mask นะจากเมื่อกี้ตอนแรกใช้ไม่ได้ต่อตอนนี้เราลงซีเยเกอร์ไปแล้วซึ่งซีเยเกอร์ไม่จำไม่จำเป็นที่ต้องอัพนะลงไว้เฉยๆลงไว้แบบ โชว์สวยโชว์หล่อนะกดไปเลย เฮ้ย มาแล้ว อุ้ยเชี่ยขนลุกเลย โอ้ ซึ่งผมต้องพูดอย่างนี้ไว้ก่อนนะ ก่อนที่ไททันจะมานะ คือ skill นี้เป็น skill ที่ชื่อว่าพิภพคำรามนะ ซึ่งจะเรียกอ่าไททันที่อยู่ในตัวกำแพงเลยนะออกมาประมาณสิบล้านตัว นี่ก็คืออันนี้นะ แต่ว่าไม่ถึงสิบล้านหรอก เพราะว่าแบบแบบหนึ่งมันนี่เฮ้ยผมอยากรู้ว่ะแป๊บนึงแป๊บนึงโหมันค่อนข้างเอฟเฟกต์มันโคตรโคตรจะดีอะอันนี้ผมลองเรียกมาอีกรอบหนึ่งนะ อันนี้ โหตัวตัวละสองล้าน ผมก็อยากรู้เหมือนกันว่ามันจะตายไหม อันนี้เหลือห้าแสนไหมเนี่ย ผมอยากรู้ว่าพอเวลาแบบไททันเหยียบมันจะเป็นยังไง ผมอยากรู้ damage จริงๆของมัน เมื่อกี้คือก่อนหน้านี้คือมันตายไปก่อนไง ไหนมาแล้ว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  มาแล้ว มันน่าจะตายปะ แต่มันมาทั้ง map เลยนะเห็นปะ ฮะ ทำไมมันเดินข้ามไปเฉยๆเลยอ่ะ ก็ถ้าจากจากจากที่ผมสังเกตเมื่อกี้นะมันจะน่าจะอิงจาก damage ในการที่ไททันมาเหยียบนะผมไม่แน่ใจนะถ้าใครมีความรู้ในด้านนี้ก็ ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยผมไม่สามารถที่จะรู้ได้เพราะว่า skill เนี้ยผมเพิ่งเคยมารีวิวครั้งแรกเลย ซึ่งจากที่ผมมองนะน่าจะอิงจาก damage หลักของเอเรนตัวนี้ซึ่งถามว่าดีไหมผมว่า ดีมากนะ มันไม่ใช่ดีธรรมดามันดีมากๆเพราะว่าก่อนนั้นเนี่ยคือถ้าเป็นเอเรนห้าดาวนะมันจะมันจะ spawn มาแค่ตัวเดียวแล้วก็เดิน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 มาแค่นี้แต่อันเนี้ยคือมันเป็นเอเรนหกดาวที่ไททันยักษ์เดินทั้ง map บอกเลยว่าดีไหมดีมากๆผม ผมพูดอะไรว่าดีมากๆนะฮะซึ่งจากเมื่อกี้ที่ผมเห็นนะ คือไม่มีไททันไม่มีเลือดด้วยเพราะว่าเดินมาตั้งแต่ อ่าตั้งแต่ฐานเราจนมาสุดฐานมัน ถามว่าดีไหมโคตรจะดีเพราะว่ามันจะสร้าง damage หนึ่งคือมันสร้าง damage ได้ทุกตัว ทุกตัวเลยนะ ซึ่งไททันเราไม่ไม่ตาย อ่าผมพูดอย่างนี้เลยเพราะเมื่อกี้ผมพยายามเอาเมาส์ชี้แล้ว มันมันมันไม่เห็นจริงๆมาเรามารีวิวกันต่อนะอย่าอย่าเพิ่งอึ้งกับ skill เลยมา อันนี้ skill เนี้ยเป็น skill the best ที่สุดนะที่ ที่ดีมากๆนะต่อไปนะครับใช้เงิน ห้าพัน บวก damage หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบแปด นะผม up ไปเลยนะผม up ไปเลย อ่าจะสังเกตได้ว่าตอนนี้ damage อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพันสี่ร้อยสามสิบ ละซึ่ง skill แอนิเมชันไม่เปลี่ยนเหมือนเดิมยังไม่เปลี่ยน ยังไม่เปลี่ยนเลย เราไปดูครั้งต่อไปนะน่าจะเป็นครั้งสุดท้ายหรือเปล่ายังยังยังไม่ใช่สุดท้าย โอ้โห นี่ใช้เงินโคตรเยอะเลย ห้าแสน ตั้งห้าแสนเลยเหรอ ไม่แพงอย่างเงี้ยบวก damage หนึ่งแสนเก้าหมื่นสี่พันสี่ร้อย ก็ลอง up กันดูนะผมไม่แน่ใจว่าทำอะไรได้กดไปเลย อืม โอ้ชั้นต่อไปโคตรจะแพ้อุ้ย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 ตัวละครล้ม เดี๋ยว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  อ่ะผมรีวิวจากไกลๆแล้วกันรู้สึกว่ามัน จะนี่ละต่อไปก่อนที่จะขึ้นล้านอันนี้จะขึ้นอันเนี้ย อันนี้อันนี้ประมาณครึ่งล้านแล้ว เนี่ยเดี๋ยวอัพครั้งต่อไปก็ขึ้นล้านแล้วต่อไป ใช้เงินเจ็ดแสน damage สามแสนถามว่าผมว่าคุ้มไหม <laughs> ผมมองว่าไม่คุ้มเลยอ่ะจริงๆเอาจริงผมมองว่าไม่คุ้มกับ damage อ่ะถ้า damage ที่จะทำแค่เนี้ยผมมองว่าไม่คุ้มอ่ะ อ่ะผมกดไป ต่อไปครั้งต่อไปนะผมน่าจะโอดครวญแล้วเพราะว่าถามว่าตัวนี้มันใช้เงินเยอะมากเลยนะใช้เงินเยอะมากจริงๆก็กลับมากันต่อนะกลับมากันต่อเมื่อกี้เกิดข้อผิดพลาดนิดหน่อยนะฮะ ต่อไปใช้เงิน อัพเก้า เก้าแสนนะฮะ เพื่อจะขึ้นเพื่อเพื่อ damage จะขึ้นล้าน หืมเจ็บจริงๆ <laughs> ผมเห็นแล้วผมอยากโอดครวญจริงๆ มาเราไปอัพกันเลยนะอันสุดท้ายอย่ารีรอผม ตอนนี้เต็มแล้วนะเต็มอยู่ที่หนึ่งล้านผมผมไม่พูด ผมพูดกลมๆแล้วกันหนึ่งล้านผมไม่แน่ใจว่าถ้าสมมติว่า อ่าเต็มเลเวลอ่าเลเวลตัวละครอยู่ที่เลเวลร้อยเจ็ดสิบห้ามันจะเท่าไหร่ก็ไปดูกันเอาเองนะว่าเลเวลมันจะเท่าไหร่นะมี buff เออร์วงเออร์วินอะไรเงี้ยมันอาจจะดีขึ้นก็ได้นะแต่ตอนนี้สำหรับถ้าสำหรับในตัวลง pure ๆนะผมมองว่าตอนนี้มันยังไม่ดีพอนะ ก็ผมจะมาสรุปรีวิวของไอตัวตัวเอเลนหกดาวนะซึ่งเอเลนหกดาวถ้าเทียบ damage กับจีเลนผมมองว่ามันเบากว่ามากๆและใช้เงินเยอะมากๆอ่ายกตัวอย่างเช่นอ่า อย่างที่ดูไปนะอ่าการอัพครั้งสุดท้ายมันใช้เงินตั้งหมดเก้าแสนนะซึ่งก็ควรเอาไปพิจารณาดูกันนะครับว่าควรจะเอาดีหรือไม่เอาดีนะแต่ว่า skill อย่างหนึ่งที่มันดีและ the best มากๆเลยก็คือ skill เรียกไททันนี่แหละครับผมเนี่ยเห็นปะเนี่ยเนี่ยที่ผมกำลังโชว์ให้ดูอยู่เนี่ย เพราะว่าถ้ามองถึงข้อดีมากๆของมันก็คือมันสร้าง damage แบบตลอดนะฮะคือหนึ่งไอหนึ่งล้านเนี่ยที่ที่อัพไปเนี่ยคือไททันมันเดินไปไงเดินตั้งแต่ เดินตั้งแต่ฐานเราไปเอเดินตั้งแต่จากฐานเราไปฐานมันอ่ะคือ damage มันทั้ง map เอาง่ายๆคือแบบมันทั้ง map นะฮะข้อดีของของมันคือทั้ง map เลยเลยแล้วแต่ทีเนี้ยข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะฮะก็คือต้องใช้ตัวซีกซีกนะครับซึ่งซีกอะผมถามถ้าถ้าถามผมว่ามันเป็นตัวดีไหมผมมองว่ามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่าถ้าจะเอาถ้าถ้าคุณจะใช้เอเลนตัวเนี้ยแล้วใช้ความสามารถมันอะคุณจำเป็นที่จะต้องมีซีกแล้วซึ่ง มันจะเปลืองพื้นที่ช่องไปหนึ่งพื้นที่นะแล้วแค่นั้นยังไม่พอนะก็ เนี่ย skill กว่าจะ cooldown มันค่อนข้างนานมากเลยนานมากๆเลยเห็นไหม เมื่อกี้ผมใช้ไปสักพักนึงผมไม่แน่ใจว่ามัน cooldown เท่าไหร่แต่มันค่อนข้างนานนะก็ลองเอาไปพิจารณาดูนะว่าควรเอา มันเอามาปั้นดีไหม แต่ว่าสำหรับผมว่าดีนะ เพราะว่าหนึ่งคือ คือมันทั้ง map อะคือมันเป็นตัวเดียวที่ skill ทั้ง map ก็สำหรับใครที่ชอบการรีวิวของผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปของผมด้วยนะผม ซึ่งการรีวิวขั้นต่อไปหรืออะไรยังไง ก็ ก็รอชมกันได้เลยนะ สำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ See you ผม
道の気持ち君の気持ち。